Rickest Rick คือคำจำกัดความที่บ่งบอกว่า Rick C หนึ่งสามเจ็ด คือ Rick ที่มีความเป็น Rick มากที่สุดในเรื่อง Rick and Morty และแน่นอนคำว่า Rick ที่เป็น Rick ที่สุดเนี่ยมันต้องมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งคนที่ใกล้เคียง Rick C หนึ่งสามเจ็ด มันก็มีอยู่ไม่น้อยนะครับ งั้นเราลองไปดูอีกมุมกันดีกว่า ว่าจะมี Rick คนไหนไหมที่ไม่มีความเป็น Rick หลงเหลืออยู่เลย แถมยังโคตรผิดแปลกไปจาก Rickest Rick อีกด้วย บอกเลยว่างานนี้บันเทิงจัดๆกับ สิบ ร่างของ Rick ที่โคตรจะไม่เป็น Rick ที่สุด เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งแล้วไปลุยกันเลย
นายดูเป็นคนที่เอาทุกอย่างอยู่หมัดเลยอะ
พวกนี่คุณกวนตีนผมอยู่ใช่ไหม
ดูฟัสริกสำหรับริกเวอร์ชันที่ใครหลายคนชอบเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีเจ้านี่ติดเข้าไปใน list อย่างแน่นอน ด้วยความที่มันมีนิสัยและการทำตัวที่โคตรจะไม่ใช่ริกแบบสุดๆ เริ่มต้นจากอย่างแรกเลยก็คือ มันดันเลือกเป็นเพื่อนกับเจอรี่ซะงั้น และด้วยความบ้องเพี้ยนบวกกับ ไอ คิว ที่ต่ำเตี้ยเรียดินซะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ดูฟัสริกกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกับเจอรี่อย่างง่ายดายแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะครับ เราคนดูกลับอดใจไม่ได้ที่จะบอกว่าเจ้าริกบื้อคนนี้นั้น มันดันมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก แม้จะคนละขั้วกับริก C หนึ่งสามเจ็ด ก็ตาม ถึงขนาดที่ว่าออกมาแค่ตอนเดียว แต่ก็กลายมาเป็นมีมตำนาน และเป็นตัวละครที่แฟนๆริกกับมอร์ตี้จดจำไปตลอดกาลได้ซะอย่างนั้น
ไม่ใช่ท่าเต้น มาช่วยฉันที ช่วยฉันด้วยทีได้โปรดปล่อยฉันไป
ไทนี่ริกหรือริกรุ่นจิ๋วตาริกรุ่นจิ๋วกับเพลงความหมายแฝงในตำนานที่โผล่มาแค่ตอนเดียวคือตอนที่ เจ็ด ของซีซั่นที่ สอง แต่กลับถูกแฟนๆพูดถึงมาตลอด โดยจุดกำเนิดของริกรุ่นจิ๋วนั้นมันมาจากตอนที่ริก C หนึ่งสามเจ็ด ของเราอยากจะแปลงร่างเป็นเด็กไปสนุกกับหลานๆ ก็เลยย้ายจิตตัวเองไปเข้าร่างโคลนในปฏิบัติการฟินิกซ์มันซะเลย แล้วก็กลายมาเป็นริกเวอร์ชันเด็กที่หน้าตากวนบาทาแบบที่เห็นนี่แหละครับในด้านอุปนิสัยของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นริกที่ไม่มีความเป็นริกเลยก็ว่าได้ เพราะริกรุ่นจิ๋วเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆ รักสนุกและชอบปาร์ตี้ ซึ่งมันผิดวิสัยของริกที่เป็นริกที่สุดมากๆ ริก C หนึ่งสามเจ็ด เนี่ยเขาไม่ใช่คนที่สุงสิงกับใคร และเป็นพวกที่ไม่ชอบมีความสัมพันธ์ ซึ่งมันคนละขั้วกับไทนี่ริกเลยนั่นแหละครับ และนั่นเป็นเหตุผลให้เขาติดเข้ามาอยู่ใน list ของริกที่ไม่เป็นริกที่สุดนั่นเองแหละครับ Slow Rick หรือริกหัวช้าหรืออีกชื่อหนึ่งที่ Teacher Rick เรียกว่ามอร์ตี้ร่างโยง เป็นตัวละครริกสุดฮาจากตอน Tales from the Citadel ในซีซั่นที่ สาม คือถ้าทุกคนคิดว่าดูฟัสริกบื้อพอแล้วนะครับ ไอหมอนี่มันบื้อกว่าเป็น สิบ เท่า คือมันเบลอๆ เออเออสมองช้าแบบหน้าหงุดหงิดโคตรๆนะครับ ซึ่งมันบื้อขนาดที่ว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาเนี่ยมองเขาเป็นมอร์ตี้อีกคน แทนที่จะเป็นริกที่ฉลาดกว่าพวกเขาเลยเนี่ยแหละ และก็ตามนะครับเฮ้ยยังต้องให้อธิบายอีกเหรอว่าไอเนี่ยมันต่างกับริก C หนึ่งสามเจ็ด ที่ฉลาดเป็นกรดขนาดไหน Simple Rick หลังจากจบซีซั่นที่ ห้า ที่มีการเฉลยปูมหลังของริกที่เป็นริกที่สุดมาแล้วเนี่ยเราคนดูต่างก็รู้ว่าเขามีชีวิตที่หดหู่ขนาดไหน แต่มันผิดกับเจ้า Simple Rick ในตอน Tales from the Citadel แบบลิบลับเลยล่ะครับ เขาเป็นคนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่หวือหวา เป็นคนรักครอบครัว และได้อยู่กับเบสตัวน้อย กับไดแอนภรรยาของเขาอย่างมีความสุข ในวันเกิดครบรอบ สาม ปีของลูกสาว ซึ่งมันเป็นขั้วตรงข้ามกับริก C หนึ่งสามเจ็ด ของเราแบบสุดๆ ก่อนพวกเราจะมารู้ในภายหลังว่าเขาแค่ถูกเครื่องสกัดความสุขจอมปลอม ไปทำเป็น Simple Rick Wafer ก็เท่านั้น ไอความทรงจำมันแสนสวยงาม ที่พวกเราเห็นกันน่ะมันมาจากเครื่องปั้นความสุขปลอมๆ ที่วนซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหากหลายความปลอมนี้แหละ เลยทำให้ Simple Rick เป็นริกที่แตกต่างกับริก C หนึ่งสามเจ็ด อย่างสิ้นเชิง Plumber Rick ริกช่างประปา เป็นริกที่โผล่มาแค่ตอนเดียวเหมือนกับหลายๆริกนั่นแหละครับ แล้วไอ้หมอนี่มันมีความที่ไม่เหมือนริก C หนึ่งสามเจ็ด ยังไงเหรอ เริ่มต้นจากอย่างแรก เขาเป็นคนใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ซึ่งเรียบง่ายเหมือนกับ Simple Rick แบบเป๊ะๆทำตัวไม่วุ่นวาย อยู่ในกฎเกณฑ์ ไม่แตะต้องประตูข้ามมิติ และยังทำตัวให้ปกติที่สุดภายใน The Citadel อีกด้วย ซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของริกตัวจริงเลย ริกตัวจริงอ่ะมันต้องบ้าระห่ำสายบู๊สิวะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ริกช่างประปาเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในคนที่โหวตให้กับ President Morty จนเขาชนะการเลือกตั้งเหนือหมู่ริกอีกด้วย แม่เอ็งนี่มันริกที่โคตรจะไม่ริกเลยนะ Farmer Rick และก็มาอีกแล้วครับ กับริกเวอร์ชันที่โคตรจะไม่ใช่ริก เราคนดูต่างรู้ว่าริก C หนึ่งสามเจ็ด เนี่ยโคตรจะขี้เกียจวันๆเขาเอาแต่ประดิษฐ์ของเล่นกับเดินทางผจญภัยไปวันๆไม่เอาห่าอะไรเลย แน่นอนว่าถ้าจะให้มาหลังโคตรหลังแข็งทำฟาร์มอะนะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะถ้าอยากกินผลไม้ หรืออยากจะปลูกข้าวริกที่เป็นริกก็คงประดิษฐ์อะไรสักอย่างเสกข้าวมาเป็นตันๆในพริบตาได้อยู่แล้วนั่นแหละ คืออย่าว่าแต่ริกที่เป็นริกที่สุดเลยครับ ริกทุกคนในปราการก็คงคิดแบบนี้แหละ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่มันขัดกับ ไอ คิว ที่สูงลิบลิ่วของริกทุกคนมากๆ ในเมื่อเรามีเทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่ในมือเนี่ยทำไมพวกเราแม่งต้องกลับไปปลูกข้าวให้ปวดหลังอีกด้วยวะ อืม พูดอีกก็ถูกอีกนะครับ Cop Rick หรือนายตำรวจริกจากตอน Tales from the Citadel เรียกว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ยากมากๆ กับริกที่มีศีลธรรมและจิตใจอันสูงส่ง ซึ่งมันผิดกับริก C หนึ่งสามเจ็ด ของเราที่มีแนวคิดกับตรรกะที่ลบต่ำเตี้ยเรียดินสุดๆ โดยริกตำรวจคนนี้ทำหน้าที่ปราบปรามธรรมอย่างเที่ยงตรง ไม่มีเอ็นเอียง และตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เสมอ แถมยังได้เป็นคู่หูกับทหารผ่านศึกอย่างคอปมอร์ตี้จอมหัวร้อนอีกด้วย เรียกว่าคนละขั้วกับริกที่ชอบฝ่าฝืนกฎอย่างชัดเจน แม้จุดจบของเขาจะถูกจับขังเข้าคุกก่อนจะถูกอีวิลมอร์ตี้เปลี่ยนแปลงระบอบการเมืองใหม่และปล่อยตัวออกมาภายหลังก็เถอะ แต่ริกตำรวจก็นับเป็นริกที่หายากในหมู่ริกซะเหลือเกิน Wasp Rick Wasp Rick หรือริกตัวต่อ ถือเป็นหนึ่งในริกที่ใกล้เคียงกับริก C หนึ่งสามเจ็ด ที่สุดภายใน list นี้แล้วล่ะครับ แต่ไอความต่างของริกคนนี้กับริกตัวหลักของเราเนี่ย คือริกตัวต่อเป็นริกที่แสดงออกมากๆว่าตัวเองเป็นคนรักครอบครัวซะเหลือเกิน ซึ่งมันก็เป็นไปตามสัญชาตญาณพื้นฐานที่ตัวต่อควรจะเป็นนะครับ เราจะได้เห็นจากฉากโต๊ะกินข้าวที่เขาชวนริก C หนึ่งสามเจ็ด ที่จับพลัดจับผลูมาโผล่ที่มิติของเขามากินข้าวร่วมกับครอบครัวสมิธตัวต่ออย่างอบอุ่น ก่อนที่เขาจะโชว์ให้เห็นว่าตัวต่อนั้นใจดีขนาดไหน โดยการตามมาช่วยริก C หนึ่งสามเจ็ เอาตัวมอร์ตี้กลับมาก่อนเขาจะกลายร่างเป็นอสูรกายแบบในเรื่องอากิระอีกด้วยแหม่ใจดีสุดๆแบบเนี้ยผิดหูผิดตาไปจากริกของเราจริงๆริกคนเถื่อน หากทุกคนเคยสงสัยว่าถ้าริกกลายเป็นพ่อค้ายารายใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีลักษณะหน้าตาแบบไหน และนี่แหละสภาพก็คงจะออกมาเหมือนกับไอ้ริกคนเถื่อนคนนี้เลย โดยเราจะได้เห็นริกคนนี้กำลังประดิษฐ์สารข้ามมิติเถื่อนอยู่ท่ามกลางมอร์ตี้เถื่อนในสลัมณพื้นที่ห่างไกลอย่างเมืองริกเลสซึ่งถ้าถามว่าริกคนเถื่อนคนนี้จะมาอยู่ในที่ที่มอร์ตี้กลายเป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมทำไม เออก็ไม่รู้จริงๆอะนะว่ามันจะมาเพื่อ แต่เป้าหมายของเขาดูมันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ อย่างการสร้างสารข้ามมิติจนสุดท้ายก็สู่ขีดไปแบบคูลๆด้วยปืนข้ามมิติเถื่อนที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้นนั่นแหละครับ เฮ้ยเวรกรรม มอร์ตี้ริกท่ามกลางริกกับมอร์ตี้หลากหลายเวอร์ชันในปราการแห่งริก มันจะมีริกอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่ามอร์ตี้ริก ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มันคือมอร์ตี้ริกจริงๆ โดยสภาพของทั้งคู่จะปนกันไปหมดแบบนี้ เริ่มจากผมริกแต่หน้ามอร์ตี้ เสื้อผ้ามอร์ตี้แต่เสื้อกาวริก รูปร่างเป็นริก แต่ภาพรวมเป็นมอร์ตี้ ทุกคนก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วสรุปไอ้หมอนี่มันคือริกหรือว่ามอร์ตี้วะเนี่ย ซึ่งไอ้เจ้ามอร์ตี้ริกเนี่ยน่าจะเป็นริกที่ประหลาดที่สุดแล้วแหละครับ เพราะเขาเป็นทั้งริกและเป็นทั้งมอร์ตี้ด้วยในเวลาเดียวกัน ใครรู้ว่ามันเป็นมอร์ตี้ริกหรือว่าริกมอร์ตี้ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างหน่อยนะครับ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นผลผลิตที่ผิดพลาดจาก The Citadel หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เนี่ยก็ถือเป็นริกที่โคตรจะต่างกับริกที่เป็นริกที่สุดโดยสิ้นเชิงไปเลยแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ สิบ เวอร์ชันของริกที่โคตรจะ what the ไหนใครชอบริกคนไหนบ้าง คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ หรือถ้าอยาก donate ให้พวกเราก็สามารถทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ